ครับมาถึงเนื้อหาหลักเราของเรานะครับในหมวดที่4ครับจะไปดูผลของการพัฒนาเศรษฐกิจของลาวนะฮะที่ผ่านมาครับว่ามันมีส่วนช่วยนะครับไปทำให้คุณภาพชีวิตของชาวลาวนั้นดีขึ้นขนาดไหนครับแล้วในปัจจุบันนั้นมาตรฐานนะฮะการคุณภาพชีวิตของลาวเนี่ยเป็นอย่างไรครับเมื่อเทียบกับทั้งโลกเมื่อเทียบกับภูมิภาคอาเซียนหรือว่าอีเวนต์แม้แต่กลุ่ม CLMV ด้วยกันนะครับไปเรียนรู้กันครับในหมวดที่4ครับการกระจายรายได้และก็คุณภาพชีวิตในประเทศลาวครับ ไปดูกันที่รายได้ต่อหัวนะครับอันนี้การเติบโตที่แท้จริงนะครับของรายได้ต่อหัวครับของลาวครับเราเห็นกันไปในสไลด์แรกๆแล้วนะครับว่าเติบโตได้ดีครับเฉลี่ยสูงนะครับปีละ 5% ทีเดียวครับถ้านับตั้งแต่ปี 1998 ครับถึงปี 2012 นี้นะครับ แล้วก็มาดูในปัจจุบันนี้ครับรายได้ต่อหัวนะครับอันนี้ใช้แบบ PPP แล้วนะครับคือคำนึงถึง ผลของค่าครองชีพที่แตกต่างกันแล้วนะครับ ปรับ adjust ตรงนั้นแล้วแล้วมาเทียบกันนะครับของลาวครับสูงทีเดียวนะครับถ้าวัดในกลุ่ม CLMV นั้นลาวอยู่อันดับที่2ครับ แต่ถ้าเกิดวัดในอาเซียนนั้น ลาวอยู่อันดับที่8นะครับแล้วก็ถ้าวัดในโลกก็อยู่อันดับที่177แน่นอนครับว่าลาวก็ยังอยู่ในกลุ่มประเทศที่รายได้ต่ำนะครับแต่ถามว่าในกลุ่มอยู่ในกลุ่มรายได้ต่ำนี้นั้นนะครับลาวก็ถือว่าอยู่ค่อนข้างอันดับดีอันดับต้นๆทีเดียวนะครับ เรื่องของความยากจนนี่ก็เป็นอะไรที่ แม้ว่าจะดีขึ้นนะฮะของลาวครับแต่ว่าปัจจุบันนี้สัดส่วนผู้ยากจนในลาวยังสูงสุดในอาเซียนนะครับไปดูสัดส่วนผู้ยากจนของลาวกันครับอันนี้วัดโดย ใช้คำนิยามแบบเส้นความยากจนที่แต่ละประเทศเขาไปคำนวณกันเองนะครับว่าการบริโภคขั้นต่ำควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็ไปดูครับว่าใครมีรายจ่ายเพื่อการบริโภคต่ำกว่านั้นก็จะถือว่าจนนะครับแล้วก็มาวัดเป็นสัดส่วนกับประชากรทั้งหมดนะครับ แนวโน้มดีนะฮะของลาวก็ลดลงมาครับจาก 46-47% นะครับในช่วง 1992-93 ยุคนั้นนะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยเลยนะครับ ก็ล่าสุดที่มีการสำรวจกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 30% ครับนะลงมาอย่างนี้นึกว่าดีนะครับพอไปเทียบกับเพื่อนบ้านครับนะครับ ของลาวนี่ยังสูงสุดอยู่เลยครับนะฮะแม้ว่าจะใกล้เคียงกับพม่าใกล้เคียงกับฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่า ยังแย่ที่สุดในอาเซียนนะครับถ้าวัดเรื่องของสัดส่วนผู้ยากจนนั่นเองนะครับ เราไปดูอัตราการว่างงานด้วยนะครับ อัตราการว่างงานก็จะ มีความสัมพันธ์กันนะครับกับเรื่องของความยากจน มีความสัมพันธ์กับเรื่องของรายได้ เพราะว่าถ้ามีงานก็มีรายได้นะมีรายได้โอกาสที่จะหลุดพ้นจากความยากจนก็จะมีสูงขึ้นนะครับ อัตราการว่างงานของลาวนะครับ ก็ ดีขึ้นเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งก็จากการที่ ย้ายมาทำงาน ย้ายจากภาคเกษตรเนี่ยมาทำอุตสาหกรรม แล้วก็ย้ายจาก ประเทศตัวเองนะครับมาทำในประเทศเพื่อนบ้านอย่างในไทยเป็นต้นนะครับ ก็อัตราการว่างงานก็ปัจจุบันก็น้อยครับ ก็อยู่ที่ในระดับต่ำกว่า 2% แล้วนะครับ อันนี้ข้อมูล จาก ADB ครับ แล้วก็เนื่องจากลาวนี้ข้อมูล ไม่ค่อยอัปเดตนะครับ เราก็มีแค่ปี 2010 2011 เท่านั้นเองครับ แต่ก็คิดว่าในปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่แตกต่างจากนี้เท่าไหร่นักครับ ก็เป็น แนวโน้มนะครับของประเทศทั้งหมดอาเซียนเลยที่อัตราการว่างงานนั้นต่ำนะครับ การกระจายรายได้ครับก็ของลาวนี่ต้องถือว่าดีครับ แล้วก็ดีเช่นเดียวกันกับกลุ่ม CLMV ครับนะกลุ่มประเทศรายได้น้อยเนี่ยกระจายรายได้ดีนะครับ เพราะว่าจนกันทั่วหน้าครับเราวัดอย่างไรนะครับ เราวัดโดยใช้สัมประสิทธิ์จีนี่ครับเป็นเครื่องมือนะครับ ก็เป็นเครื่องมือในการวัดความไม่เท่าเทียมกันในรูปแบบสัดส่วนนะครับ จีนี่จะอยู่ในระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับ จีนี่ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ มากไม่ดีนะครับนะฮะถ้า จีนี่เท่ากับ 0 นี่แปลว่าทุกคนในสังคมนี้รายได้เท่ากันหมดเลยนะครับ ถ้า จีนี่เท่ากับ 1 แปลว่า มีอยู่แค่ 1 คนที่มีรายได้นะครับ ที่เหลือไม่มีรายได้เลยนะครับ ก็ ทั้ง 0 กับ 1 นี้ไม่มีจริงนะฮะในโลกนะครับ ในที่สำรวจกันมาในโลกเนี่ยค่าของจีนี่ของแต่ละประเทศก็จะอยู่ในระหว่าง 0 ถึง 1 เท่านั้นเองครับ มีเวลาก็ไปคำนวณไปหากันได้ครับ ไปลองศึกษากันเพิ่มเติมนะครับLorenz Curve คืออะไรนะครับจีนี่เป็นยังไงวัดอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ search Google นิดเดียวครับ เดี๋ยวก็ออกมาหมดนะครับ ให้เห็นศึกษาอ่านดูอ่านเองกันได้ครับนะครับ เรื่องของเทคนิคการคำนวณนะฮะสัมประสิทธิ์จีนี่ เราเสนอจีนี่ที่มีการสำรวจกันในแต่ละประเทศเลยดีกว่านะครับ ก็ของลาวนะครับสำรวจปีล่าสุดในปี 2008 นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่ต้นๆของ อาเซียนนะครับ คือดีนะฮะ คือดีครับ น้อยคือดีนะครับ ก็เป็นรองแค่พม่า อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนามเท่านั้นเองครับ ลาวก็ดีอยู่ในอันดับที่ 4 ครับ ดีกว่าในกัมพูชาด้วยนะครับ แน่นอนด้วยว่าต้องดีกว่าในไทยครับ แต่จะสังเกตนะครับว่า จะเป็นกลุ่มประเทศรายได้ต่ำเท่านั้นนะครับ ที่ในอาเซียนนะครับ ที่การกระจายรายได้นั้นดีนะครับ ประเทศที่รายได้สูงที่สุดอย่างสิงคโปร์นั้น การกระจายรายได้ถือว่าแย่ที่สุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น การ ดูนะฮะ การดูเรื่องของจีนี่เนี่ยต้องไปเปรียบเทียบกับเรื่องของคุณภาพชีวิต แล้วก็ระดับรายได้ด้วยนะครับ เคสที่ ถือว่าเป็น case study ที่ดีๆของแต่ละประเทศเนี่ยของโลกเลยเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นนั้นรายได้สูงด้วยการกระจายรายได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าปรารถนาของ แต่ละประเทศนะครับที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไปให้ได้ถึงจุดนั้นนั่นเองนะครับ ครับอย่างที่ได้เรียนครับว่าการกระจายรายได้ดูอย่างเดียวไม่พอครับเราต้องมาเปรียบเทียบกันเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตในประเทศลาวนี้นะครับก็แนวโน้มก็พัฒนาขึ้นครับแนวโน้มพัฒนาขึ้นนะครับผ่านทางการที่เราไปดูดัชนีการพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์นะครับอันนี้จัดทำโดย UNDP นะครับเขาก็วัด3มิตินะครับวัดเรื่องของความมีอายุยืนยาว วัดเรื่องของการศึกษาแล้วก็วัดเรื่องระดับรายได้ครับ ไปดูดัชนีนี้นะครับย้อนหลังครับ ปี 1980 นะครับถึงปี 2012 ครับนะครับเส้นสีดำนี่เป็นของลาวนะครับ เส้นสีเขียวข้างบนนี่จะเป็นค่าเฉลี่ยของโลกนะครับแล้วก็เส้นเขียวตรงกลางเนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ยของเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็ลาวก็แนวโน้มก็ดีขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นพอๆกับค่าเฉลี่ยของโลกนะครับความชันพอๆกันแต่ว่าระดับนั้นยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่านะครับคือดัชนีนี้เนี่ยเขามีค่าอยู่ระหว่าง0ถึง1ครับยิ่งมากยิ่งดีนะครับอันนี้นะครับส่วนลาวนี่ก็ยังอยู่ที่ราวๆ 0.5 กว่าๆเองครับนะครับแล้วก็อันดับในปัจจุบันนะครับลาวก็ อยู่ในอันดับที่138ของโลกนะครับ ต่ำกว่ากัมพูชาครับสูงกว่าพม่าเท่านั้นเองครับ ทานโทษนะครับเท่ากับกัมพูชาครับไม่ใช่ต่ำกว่ากัมพูชานะครับเท่ากันนะครับอยู่อันดับ138เท่ากัน คะแนนสกอร์ออกมาเท่ากันด้วยนะครับฉะนั้นก็ สูงกว่าแค่พม่าถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าคะแนนเท่ากันกับกัมพูชานั่นเองครับ ครับเมื่อสักครู่เราดูดัชนีคุณภาพชีวิตมนุษย์โดยรวมนะครับคราวนี้เราดูแยกกันครับดูแยกในแต่ละมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุขัยเฉลี่ยนะครับการเข้าเรียนชั้นประถมแล้วก็การเข้าถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานนะครับ ไปดูกันนะครับด้านของลาวนั้นนะครับในแต่ละมิติเลยนะครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมามากครับในระยะ3ทศวรรษหลังเลยนะครับโดยเฉพาะด้านอายุขัยแล้วก็การศึกษาครับแต่ว่าที่ยังไม่ดีเลยก็คือเรื่องของการเข้าถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานนะครับ ไปดูอายุขัยเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดนะครับลาวนั้นนะครับในลาวครับ ถ้าดูในปี 1980 นั้นนะครับอายุขัยเฉลี่ยของคนลาวนั้น ยังไม่ถึง50 ปีเลยนะครับปัจจุบันก็พุ่งขึ้นมาครับเป็นเกือบๆจะ70 ปีแล้วนะครับ แน่นอนครับว่ายังต่ำกว่ากลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียตะวันออกอื่นๆอยู่นะครับ นะฮะแต่ถ้าไปเทียบกับกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่ถ้าในยุคปี 1980 นั้นอายุขัยเฉลี่ยยังเท่าๆกันอยู่เลยเนี่ยนะครับปัจจุบันลาวอายุขัยเฉลี่ยสูงขึ้นมากกว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนานั้นเขายังมีอายุขัยเฉลี่ยกันแค่ 60 ต้นๆนะครับของลาวนี่เกือบๆจะ 70 แล้วล่ะครับ สำหรับอัตราการเข้าเรียนชั้นประถมนะครับของลาวก็พุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับ ก็มาพอๆกันกับค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียตะวันออกอื่นๆแล้วล่ะครับส่วนกลุ่มประเทศด้อยพัฒนานั้นนะครับแม้ว่าจะพุ่งขึ้นมาบ้างครับแต่ว่ายัง ไม่ถึง 80% นะครับลาวนี่ 90% กว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ การเข้าถึงแหล่งน้ำนะครับ กับ การเข้าถึง การบริการสาธารณสุขนะครับก็ ยังไม่ดีนะฮะแม้ว่าจะพุ่งขึ้นมาสูงครับแต่ก็ยังไม่ถึง 100% นะครับยังอยู่ที่ราวๆ60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับสำหรับดัชนีการพัฒนาต่างๆยังมีอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็เทียบกันได้ในแต่ละประเทศในอาเซียนทั้งหมดเลยนะครับเทียบได้แต่ละปัจจัยในแต่ละประเทศด้วยครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ www.chartingthailandeconomy.com ครับมี Interactive Chart ให้เทียบให้ศึกษาต่อเพิ่มเติมเองได้ ด้วยตัวเองเลยนะครับ ครับเราก็ ครบถ้วนนะครับในหมวดการกระจายรายได้และคุณภาพชีวิตนะครับในลาวนะครับก็จะได้มาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกสักครั้งตรงนี้ครับ ในส่วนของรายได้ต่อหัวนั้นเติบโตดีครับนะปัจจุบันก็สูงเป็นอันดับ2ในกลุ่ม CLMV ครับคือสูงเป็นรองแค่เวียดนามนะครับ สูงกว่ากัมพูชาสูงกว่าพม่าครับ ลาวนี่สามารถขจัดความยากจนไปได้มากครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ ก็ยังถือว่ามีสัดส่วนผู้ยากจนสูงที่สุดในอาเซียนนะครับ อัตราการว่างงานค่อนข้างต่ำครับก็เป็นแนวโน้มเดียวกันกับทุกประเทศในอาเซียนนะครับ การกระจายรายได้ก็ดีครับก็ดีเหมือนพอๆกันกับกลุ่ม CLMV ทั้งหลายนะครับว่า กลุ่มประเทศที่รายได้ยังไม่ค่อยสูงนั้นนะครับการกระจายรายได้ทำได้ค่อนข้างดีครับ คุณภาพชีวิตนะครับของลาวก็มีแนวโน้มพัฒนาขึ้นนะครับเหมือนกับ แนวโน้มเดียวกับโลกครับว่าคุณภาพชีวิตของประชากรโลกก็ดีขึ้นนะครับ ในอาเซียนนั้น อันดับของการวัดนะฮะคุณภาพชีวิตมนุษย์นั้นนะครับของถ้าวัดในอาเซียนนั้นลาวก็อยู่เท่ากันกับกัมพูชาครับเราก็สูงกว่าพม่านะครับ แล้วก็วัดคุณภาพชีวิตในมิติต่างๆนะครับ ลาวนั้นทำได้ดีมากครับในด้านการเพิ่มอายุขัยเฉลี่ยแล้วก็การ ศึกษานะครับอัตราการเข้าเรียนนะครับดีขึ้นครับแต่ที่ยังต้องทำให้ได้ดีขึ้นไปอีกก็คือเรื่องของการเข้าถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับอันนี้ก็ครบถ้วนนะครับประเด็นสำคัญของหมวดที่4ครับการกระจายรายได้และก็คุณภาพชีวิตในลาวครับ